นะ
เราอยู่ที่ไหนครับคุณนีรนุช
หาดหน้าเกาะนมสาวค่ะเกาะ
ไหนก่อนนั้นโอเคไหนไหนไหน อันนั้นใช่ไหมอันนั้นนะอันนี้นะอ๋อ
นั่นแหละนมสาวเนี่ยลองชี้ไปดูดิ
อ๋ออ่า
เหมือนไหมอ่ะ
<laughs> หาดกว้างนะครับหาด เข้ามากว้างแต่สีมันไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็กว้างสบายไม่มีคนเลย อ่า ทางนู้นน่าจะมีรีสอร์ทอะไรสักอย่างอยู่ แต่รวมๆก็เงียบนะฮะไม่มีอะไร โอ้โหเสียงคลื่น